ถ้าพูดถึงนกอันตรายที่สุดในโลก หลายคนน่าจะคิดถึงพวกนกอินทรีเพราะมันเป็นนกนักล่าที่แข็งแกร่ง แต่ความอันตรายไม่ได้มาจากการล่าเก่ง ดังเช่นฮิปโป มันอันตรายมากๆ เพราะมันเป็นสัตว์ที่ขี้โมโหมากๆ และนกคาสโซวารี มันก็คล้ายกับฮิปโป มันมีนิสัยขี้หงุดหงิด ก้าวร้าว แถมยังตัวใหญ่ด้วย แม้ในตอนนี้ประชากรของพวกมันจะมีไม่มากนัก แต่ก็มีประวัติการทำร้ายมนุษย์จนบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตมาแล้วหลายครั้ง และต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของเจ้านกคาสโซวารี นกอันตรายที่สุดในโลก ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ นกที่อันตรายที่สุดในโลก ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะมันก็เพิ่งจะเตะคนเลี้ยงในฟลอริดาตายไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน และมันก็ได้รับการบันทึกโดย Guinness Book World Record อย่างเป็นทางการว่า นกคาสโซวารีโดยเฉพาะชนิดคาสโซวารีใต้ นับเป็นนกที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก เนื่องจากนกชนิดนี้มีนิสัยขี้หงุดหงิดก้าวร้าวได้ง่าย เมื่อมันโจมตีผู้บุกรุก มันจะกระโดดถีบอย่างรุนแรง มันมีกรงเล็บที่ยาวและแหลมคม เลยทำให้เหยื่อได้รับแผลฉกรรจ์ โดยนกคาสโซวารีใต้เป็นนกคาสโซวารีชนิดหนึ่ง และเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุด มีความสูงประมาณ 200 เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ 85 กิโลกรัม มีลักษณะคล้ายกับวิลอซิแรปเตอร์ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่สูญพันธุ์ไปแล้ว มันเป็นนกขนาดใหญ่มากที่บินไม่ได้ และพบได้ในอินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย ตามข้อมูลนกแคสโซวารีใต้ ถูกระบุว่ามีความกังวลน้อยที่จะสูญพันธุ์ ในธรรมชาติจำนวนประชากรของนกชนิดนี้ในออสเตรเลีย คาดว่าจะมีอยู่ประมาณ 150-3,000 ตัว ส่วนในสถานที่เลี้ยงในออสเตรเลียมี 40 ตัว นอกนั้นกระจายไปตามสวนสัตว์ต่างๆทั่วโลก สาเหตุสำคัญที่ทำให้จำนวนประชากรนกลดลงคือ การล่าสัตว์ การทำลายป่า โดยในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา คาดว่ามีนกคาสโซวารีหายไป50%นกที่มีโครงสร้างแบบนกยุคก่อนประวัติศาสตร์ นกคาสโซวารีจัดเป็นนกประเภทแรไทป์หรือนกบินไม่ได้ขนาดใหญ่ที่มีโครงสร้างแบบนกก่อนประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกับนกกระจอกเทศ นกอีมู และนกกีวี มันเป็นนกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองมาจากนกกระจอกเทศและนกอีมูเท่านั้น โดยปกติตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้ เป็นนกที่มีนิ้วตีน 3 นิ้ว แตกต่างจากแรไทป์อย่างนกกระจอกเทศที่มีอยู่ 2 นิ้ว ทุกนิ้วมีกรงเล็บที่แหลมคม โดยเฉพาะนิ้วกลางที่ยาวได้ถึง 12 เซนติเมตร มันจะใช้เป็นอาวุธด้วยการถีบอย่างรุนแรง จุดเด่นอีกอย่างคือหงอนที่ใหญ่บนหัวของมัน ซึ่งเป็นสารประกอบของเคอราติน ภายในเป็นโพรงกวง สันนิษฐานว่ามีไว้เพื่อช่วยในการส่งเสียงร้อง แบบเดียวกับไดโนเสาร์บางสกุลที่มีหงอนบนหัวเช่น พาราซอโรโลฟัส หรือแลมบิโอซอรัส เสียงที่ได้จะเป็นเสียงทุ้มต่ำ และเพราะเหตุนี้ นกคาสโซวารีจึงจัดเป็นนกที่มีเสียงร้องต่ำที่สุดในโลก งานวิจัยพบมนุษย์อาจจะเคยเลี้ยงนกชนิดนี้แทนไก่ เมื่อประมาณ 18,000 ปีก่อน ผู้คนในนิวกินีอาจเคยเลี้ยงลูกนกคาสโซวารีจนโตเต็มวัย ซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างแรกสุดที่มนุษย์รู้จักการเพาะเลี้ยงนก ตามรายงานที่ตีพิมพ์ใน PNAS ผู้คนกลุ่มแรกที่มาถึงนิวกินี นับย้อนไปได้อย่างน้อย 42,000 ปีก่อน ผู้ตั้งถิ่นฐานเหล่านี้พบป่าดิบชื้นที่รายล้อมไปด้วยนกคาสโซวารีขนาดใหญ่ที่ขี้หงุดหงิด แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็ไม่มีทางเลือก จึงต้องหาหนทางเอาพวกมันมาเลี้ยง และในที่สุดพวกเขาก็หาวิธีการนำพวกมันมาใช้งานได้ ระหว่างที่นักวิจัยขุดค้นบนเพิงหินแถบที่ราบสูงทางตะวันออกของเกาะ ซูซานบูมเบอร์ ผู้ซึ่งเป็นนักโบราณคดีจากนิวซีแลนด์ ได้รวบรวมสิ่งประดิษฐ์และซากนก แล้วเอาไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติและหอศิลป์แห่งปาปัวนิวกินี ในบรรดาซากเหล่านี้มีเปลือกไข่ของนกคาสโซวารีจำนวน 1,019 ชิ้น ซึ่งน่าจะมาจากรังในป่า พวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าในขณะที่เปลือกบางชิ้นมีสัญญาณของการทำเป็นอาหาร ซึ่งมีรูปแบบการไหม้ที่บ่งชี้ว่าถูกปรุงจนสุกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งไข่ที่มีอายุประมาณ 11,000 ปีก่อน มันเป็นไข่ที่ใกล้จะฟักออกมาจากไข่แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์อาจจะกินตัวอ่อนด้วย และมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้คนจะฟักไข่เหล่านี้และเลี้ยงลูกของนกคาสโซวารีจนโต เพื่อสนับสนุนคำกล่าวนี้ นักวิจัยชี้ไปที่กลุ่มชนพื้นเมืองบางกลุ่มที่อยู่บนเกาะ ซึ่งจะใช้เนื้อและขนนกคาสโซวารีในการทำพิธีกรรมและเพื่อการค้า และจนถึงทุกวันนี้ พวกเขายังคงเลี้ยงลูกนกคาสโซวารีจากไข่ที่นำมาจากรังในป่า และแม้ในวัยเด็ก นกพวกนี้จะไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อมันโตมากขึ้น มันจะเป็นอันตรายมากขึ้นเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่พบรายงานว่าชนพื้นเมืองเลี้ยงนกชนิดนี้ในช่วงโตเต็มวัย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสัตว์โบราณคาสโซวารี นกที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย